สวัสดีพี่น้องป้องปายมื้อนี้มาพ้อกับสาวลาวใต้ผู้ขี้หายเนาะพี่น้องมื้อนี้สาวลาวใต้ก็ลองสิมาพาซิม ลูกฟักข้าวนั่นเองเนาะ แต่บ่ฮู้ว่าสาวลาวใต้ก็ยังบ่เคยซิมจักเทื่อเนาะบ่บ่ฮู้ว่าพี่น้องทางลาวเคยได้ซิมอยู่บ่เนาะมันสิเป็นสิเนาะ เออเฮาก็สิลองมาซิมกันเนาะบ่ฮู้ว่ามันสิเป็นจั่งใดรสชาติจั่งใดเนาะ โอ้น่ากินเด้อพี่น้องน่ากินเด้ งาม ลองซิมเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย ตื่นเต้นนะพี่น้องเนาะบ่เคยซิมจักเทื่อ ลองซิมเนาะ นี่พี่น้องเนาะ จับยากพี่น้องเนาะบ่คือตำตอนเนาะ อืม อืมรสชาติมันเป็นแบบ มันหวานนะพี่น้องมันหวานหน่อยๆคล้ายๆแบบ มันหวานหน่อยๆพี่น้องแบบ จืดๆจักหน่อยเนาะมันก็ มันออกแบบ จืดๆหวานๆ หวานก็บ่หลายพี่น้อง มันก็ เออมันก็แซ่บอยู่ ลองชิมเนาะพี่น้องเนาะเม็ดหนึ่งเนาะ ก็โอเคอยู่เลยล่ะพี่น้อง โอ้มันก็ แซ่บอยู่เด้ อืม พอชิมเดือนอยู่ อืม พี่น้องเม็ดนะ หวานหวาน จืดจืด ถ้าเป็นบ้านเฮามันก็สิคือหมาก หมากตะ หมากตะไคร้อันนั้นพี่น้องหมากตะไคร้บ้านเฮาน่ะนะรสรสชาติหมากตะไคร้อยู่บ้านเฮาน่ะตอนยังน้อยอะนะอยู่ทางลาวน่ะ รสชาติคือหมากตะไคร้เลย อืม คือกันกับหมากตะไคร้ ที่อยู่นำไร่นำนานะพี่น้อง คล้ายๆนั่นล่ะมันๆจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะมันออกหวานๆมันๆ อืมมันก็ แซ่บอยู่ อันหมากฟักข้าวนี่มาจากบ้านป้าหรือป้าเพิ่นปลูกหลายอีหลี อยู่นาเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะอืม น่ากินบ่ล่ะพี่น้อง โอ้ย ลูกนี่ นี่แหละพี่น้อง น่ากินบ่ โอ้แซ่บมันก็ มันก็แซ่บอยู่ คล้ายๆบักตะไก่แหละพี่น้องคล้ายๆตะไก่บ้านเฮาอะนะ อยู่ลาวอะนะ มากอันนี้ เนาะพี่น้องเนาะ มันน่ากินส่ำใดพี่น้องเบิ่ง จะเบิ่งจะเบิ่ง พี่น้องเบิ่งเบิ่ง โอ้ แต่เขาบอกว่าเอาไปปั่นกินแซ่บได้เถอะพี่น้อง เขาว่าเอาไปปั่นไปอันนั้นมันเป็นสมุนไพรว่าอันสาวลาวใต้ก็บ่ค่อยรู้เนาะสาวลาวใต้เห็นนั่นอยู่หน้าป่าเนาะสาวลาวใต้ก็ได้เก็บมานำเนี่ยเดี๋ยวถ้าไปบัดหน้าเดี๋ยวสาวลาวใต้สิถ่ายมาให้เบิ่งเนาะว่า โอ้เพิ่นปลูกแบบงามๆเลยเพิ่น หลายเนาะนี่เนาะ หน้าป่าอยู่ตะการเนาะเพิ่นปลูก เดี๋ยวถ้าสาวลาวใต้ไปอีกเทื่อหน้าเดี๋ยวสาวลาวใต้ถ่าย อันนั้นมาให้เนาะมามาให้ท่านผู้ชมเบิ่งเนาะนี่เนาะ น่ากินทีเดะ คลิปนี้ก็ สิจบลงส่ำนี้แล้วเนาะพี่น้อง อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสาวลาวใต้เด้อเป็นเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปต่อไปเนาะมื้อนี้สาวลาวใต้ก็พามาซิมมันลูกผักเขาเนาะพี่น้องเนาะ ก็เป็นจั่งซี้ล่ะคือหมากตะไก่บ้านเฮานั่นล่ะอยู่ลาวอะนะมันก็สิรสชาติคือกันแต่ว่ามันหักสิ เนื้ออาจสิหลายกว่าเนาะพี่น้องเนาะอืมเป็นซี้เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ สาวลาวใต้ก็ สวัสดีพี่น้องปองปายเนาะบ๊ายบาย